ประเด็นที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
ก็คือบุคคลที่ประกอบพร้อมด้วยศรัทธาประสาทะ
หนึ่งต้องเป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธา
ประสาทะ
ภาษาทะ
มีความเชื่อ
ความเชื่อ
ความเลื่อมใส
ความเลื่อมใส
ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะศรัทธาอุตสาหะวิริยะ
มีสติแต่อุตสาหะ
ครับ
ครับ
พร้อมทุกอย่าง
ครับ
แต่เขาบอกว่าตามโบราณกาล
ว่า
มันไม่ควรทำ
ครับ
เพราะทำแล้วนั้นเพราะกฐินเป็นบุญใหญ่
โอ้กฐินเป็นบุญใหญ่
ครับทำแล้วไม่มีเป้าหมาย
ครับ
ตัวเองนั่นแหละจะไปเป็นผู้รับ
ทำแล้วบ่มีเป้าหมาย
ที่เราจะอะไรว่ามีบ้านน้องลานี่
ไม่หยังอ่ะ
เอ้า พระพุทธเจ้าของได้ของก็ตายไปหมด
ก็ดีปานนั้นตัวที่เป็นเจ้าของเนาะ
แต่มันไม่บอกมีผู้รับ
โอ้ต้องมีผู้รับที่มันมาออกมาเนี่ย
ต้องมีผู้รับ
เออ
อย่างเช่นทางวันนี้เป็นกฐินสามัคคี
ครับ
คนที่เตาต้นกฐินก็คือคนอยู่ชลบุรี กับอยู่กรุงเทพอยู่นครปฐม
เออ
ผมก็เลยถือโอกาสว่าน้องสาวรับบุญ
เออ
ถือว่าน้องสาวผมเนี่ย ผมปรารภมารดาของผมคือแม่สาวดวงธิดา
เออ
แม่สาวดวงธิดาก่อนจะสิ้นชีพจากใส
ครับ
บอกว่าลูกทุกคนมีมรดกแม่มีมรดกกับแบ่งให้ลูกทุกคน
เออ
ผมเป็นคนหนึ่งที่จะต้องได้รับมรดก
ได้บ่ล่ะ
ได้เด้อ
ดูว่าเต็มปากเต็มคำมาได้ตัว
ก็ยังได้นั่นเป็นบุญเลย
โอ้จะได้มรดกกันเนี่ย
เออ
เออ
แล้วตามพฤตินัยนี้ในของกฎหมายว่าพระรับมรดกได้
ครับ
แต่ว่ารับได้แล้วถ้าตายก็มรดกเป็นของวัดเลย รับไปเลย
เอาที่ไปคุยกับแม่แถมเรื่องมาแรง
รับแล้วก็เฝ้าโอนเด้อ
ฮะ
รับแล้วก็เฝ้าโอน
รับได้อยู่
เออ
ไปเข้าอ้วนมาดิ
โอน
ห่วย ไม่ใช่หลายหน้ากันเหรอ
ถ้ารับแล้วต้องโอน
ครับ
คือผมรับแล้วเนี่ยคือให้โยมแม่ดีใจ
โอ้
เพราะโยมแม่ของผมก็คือโยมแม่สาวเนี่ยหัวผมไล่จิกขา
เออ
ผมบอกว่าเป็นอุบัติเหตุจิกขาอะไร
ได้ที่เก่านั่นละ
เอา
ได้ที่เก่าละว่าข้าฝ่าได้หรอ
เอาเป็นว่าข้าลา
แต่เขาเจ้าคุณมันก็ยังซึกเลย
เออเป็นเจ้าคุณ เจ้าคุณไม่ได้อุบัติเหตุเลย ไม่เกี่ยวกัน
เออ
เพราะเจ้าคุณไม่ได้เป็นเจ้าว่า
เออ
เจ้าคุณไม่ได้เป็นเจ้าคณะตำบล
เออ
คุณมีตำแหน่งคุณแต่คุณไม่สามารถเป็นตำแหน่งนี้ได้
โอ้
เออมันสิไก
เออ
มันสิไก
เออธรรมดา
เออ
ครับ
แต่นั่นคือเราหาใจของแม่
แหม
บอกยังไง
ครับ
ท่านบอกตามเรื่องทำในสมัยอายุสี่ขวบ
ว่าแต่ไหน
แม่บอกให้ฟัง
ว่า
มีมึงแหละไอ้น้ำมึงใจ กูตั้งท้องมึงกูกินดีนี่ เลย
เออ
เอากินพริกเมื่อคู่
ป่ะเถอะ
เออจริงๆพริกนี่พริกมันได้เลยเผ็ดเลย
โอ้ขยันมึนซุปเปอร์มึนนะแม่เนาะ
ก็นั่นแหละผมเลยมาคิดว่าผมเนี่ยไม่ใช่คนดีเนี่ย
เออ
จึงมาบวช
เออ
บวชนี่คือต้องการตอบแทนบุญคุณบิดามารดา
เออ
แล้วบิดามารดาก็รักลูกแม่มีความรักลูกเสมอกัน
อืม
ก็จึงให้อื่นไปรับโอนมรดก
มันได้จากไรเนาะ
ได้สามไร่ครึ่ง
เอาอยู่หัน
สามจุดห้า
อยู่หันประมาณสามไรกันแต่กระไรมีสิบมีสี่คน
เออ
สี่สามสิบสองโอ้ได้สามไรได้ก็กระไร
เออ เออกำลังหนักผมได้ผมได้สามไร่ครึ่ง
เออ เออ
อ่าสามไร่ครึ่ง
ครับ
ผมก็รับมาแล้วผมก็คิดในใจว่าผมมีความป่วยประจำร่างกาย
ครับ
หายใจเข้าหายใจออกจักกี่ไตวันตายขึ้น
แมน
หาตายปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นปัญหากับวัด
ครับ
วัดจะต้องไปรับมรดกของผม
ครับ
เพราะเป็นชื่อของผมผมเป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านหนองหว้า
ครับ
โฉนดนั้นเป็นชื่อผม
ครับ
ผมเลยคิดว่าตายแล้วมันจะเป็นปัญหาให้น้องให้นุ่ง
โอนยังโอนยัง
โอนแล้ว
ที่โอนให้ใครล่ะ
โอนให้น้อง
โอ้
แต่น้องเอาเงินมาให้ผม
แน่
เออ
โอนให้น้องพะนะ
ครับ
แต่น้องก็ไม่เจ้าของพะนะ
เอาเงินมาให้ต้นน่ะ มันได้หน้ามันก็เอาเงินมาให้ได้หรอ
โอ้คือดีถึง
แล้วก็ดีแล้วที่เฝ้าโอน
โอ้ไปนี่ไปคุยกันเลยไปคุยกันเลยเนาะ
เออไปเลย
เออ
ไปคุยกันเลย
สามไรจะไปจัก
เออ
ว่า